สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาเปิดผลงานละครช่อง 3 กัน ว่าในปี 2565 เราจะได้ดูละครเรื่องไหนกันบ้าง และใครเป็นนักแสดงนำ คลิปนี้มีตั้งหลายเรื่องเลย มีทั้งหมด 35 เรื่อง แต่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าหลังจากนี้ช่อง 3 จะมีอีกหลายโปรเจกต์เปิดเผยมาให้เราได้รู้แน่นอน แต่คลิปนี้เรารวบรวมเฉพาะข้อมูลที่เรารู้ณวันที่เราทำคลิปเท่านั้น ถ้าหลังจากนี้ช่อง 3 มีเรื่องใหม่มาอีก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน แค่นี้ก็เยอะแล้ว ต้องบอกเลยว่าในปี 2565 ช่อง 3 ก็ยังจัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิม ละครหลากหลายแนว นักแสดงตัวท็อปๆทั้งนั้นเลย ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้างและใครเป็นนักแสดงนำ ไปเริ่มกันเลย เกมปรารถนานำแสดงโดยอเล็กธีรเดชประกบคู่กับนิชา ซ่านเสน่หานำแสดงโดยเต้ยพงศกรประกบคู่กับมิ้นท์ชาลิดา สร้อยสบันงานำแสดงโดยนายณภัทรประกบคู่กับใบเฟิร์นพิมชนก ปมเสน่หานำแสดงโดยเกตวรินทร์ประกบคู่กับแพทริเซีย บุพเพร้อยร้ายนำแสดงโดยเต้ยพงศกรประกบคู่กับเชียร์ที่คำพร พิศวาสคาดเกมนำแสดงโดยเจมส์จิประกบคู่กับจีน่ายีนา เพชฌฆาตจันเจ้านำแสดงโดยเกตวรินทร์ประกบคู่กับแยมมัทิลาและมีนพีรวิทย์ คุณหมีปาฏิหาริย์นำแสดงโดยอินสาลินประกบคู่กับจ๊อบทัชพล รตีลวงนำแสดงโดยเพื่อนคณินประกบคู่กับชิปปี้ซิลิน อ้อมฟ้าโอบดินนำแสดงโดยเพื่อนคณินประกบคู่กับบัวนลินทิพย์ ซ่อนกลิ่นนำแสดงโดยปั้นจั่นปรมะประกบคู่กับพิมลนิดา คู่เวรนำแสดงโดยพลนวัฒน์แพทริเซีย โมมัญชนก และก๊อตอิทธิพัฒน์ เก็บแผ่นดินนำแสดงโดยพลนวัฒน์ อุ้มอิสยา และไอซ์พานุวัฒน์ ลายกินนารีนำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะประกบคู่กับยาย่าอุรัสยา และตั๊กบงกช พรหมลิขิตนำแสดงโดยเบลล่ารานีประกบคู่กับโป๊ปธนวัฒน์ เลือดเจ้าพระยานำแสดงโดยบูมสุภาพร เด่นคุณงามเนตร ป๊อปถากูล และรุ่นลูก ริววชิราวิทย์ประกบคู่กับพีพีปุณปรีดี มัดหัวใจยายซุปตา นำแสดงโดยเจนนี่ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องกัฟคณาวุฒิ คือเธอนำแสดงโดยมาริโอประกบคู่กับยาย่า พูดแม่น้ำโขงนำแสดงโดยไม้วริศประกบคู่กับอุ้มอิสยาและยี่หวาปียาการ ที่สุดของหัวใจ นำแสดงโดย พุทธพุทธิชัย ประกบคู่กับแพทริเซีย สาบซ่อนรัก นำแสดงโดย กระทิงขุนณรงค์ ประกบคู่กับนิชา แล้วก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่ ใหม่เจริญปุระ และแหม่มคัทลียา สะใภ้สายสตรอง นำแสดงโดย พลณวัฒน์ ประกบคู่กับนิชา และหน่อยบุษกร เพราะรัก นำแสดงโดย เจมมา ประกบคู่กับพายลินลดา สายลับลิปกลอส นำแสดงโดย น้ำตาลพิจักขณา ประกบคู่กับบอยปกรณ์ ชายแพทย์สยา นำแสดงโดย ป๋อณัฐวุฒิ แอนซิเลียม มาสุ ไอซ์พานุวัฒน์ และพิมรนิดา แล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายเลย ป่านางเสือ นำแสดงโดย โอมคณิน ประกบคู่กับพิมพลิมา น้ำผึ้งขม นำแสดงโดย โดมปกรณ์ ประกบคู่กับยี่หวาปียาการ และแคทริยาอิงลิช หมามีที่รัก นำแสดงโดย มากกี้ราศี ประกบคู่กับมาร์ชจุฑาวุฒิ และบอมธนิน รากแก้ว นำแสดงโดย คิดหอวัง เก้าสุภัสรา พีทพัชระ และหลุยส์สกอต อ้ายข่อยฮักเจ้า นำแสดงโดย กระทิงขุนณรงค์ ประกบคู่กับ อุ้มอิสยา มาตาลดา นำแสดงโดยเจมส์จิ ประกบคู่กับเต้ยจรินพร ก้านกฤษณา นำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะ ประกบคู่กับแต้วณฐพร หมอหลวง นำแสดงโดย มาริโอ ประกบคู่กับคิมเบอร์รี่ ซุปตา 2550 นำแสดงโดย เคนธีรเดช ประกบคู่กับแอนทองประสม ใต้เงาตะวัน นำแสดงโดย หมากปริญ ประกบคู่กับโบเมลดา และทั้งหมดนี้ก็คือละครของช่อง 3 ที่เราจะได้รับชมกันในปี 2565 แต่ต้องขอย้ำอีกรอบนึงว่าเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ช่อง 3 ต้องมีละครใหม่ เปิดโผออกมาให้เราได้ทราบกันอีกแน่นอน เพียงแต่ว่าคลิปนี้เราจะยึดข้อมูลเฉพาะในวันที่เราทำคลิปเท่านั้นนะคะ ถ้าหลังจากนี้มีมาเพิ่ม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไป แล้วคุณล่ะ รอดูเรื่องไหนอยู่ ละครช่อง 3 ในปี 2565 อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดนะคะ เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย อย่าลืมพิมพ์มาบอกล่ะ ส่วนช่องอื่นๆจะตามมาที่หลัง อดใจรออีกนิด ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย